เสียชีวิตในอุบัติเหตุหลังกระโดดลงรางรถไฟฟ้านายวัย ยี่สิบห้า ปี วันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เหตุอุบัติเหตุร้ายแรงเกิดขึ้นที่สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศบนถนนพหลโยธินเมื่อนายวัย ยี่สิบห้า ปีกระโดดลงไปบนรางรถไฟฟ้าแล้วเสียชีวิตที่สถานีนั้นทางตำรวจและทีมสอบสวนนได้รับแจ้งเหตุทันทีและมีการตรวจสอบพร้อมกับเจ้าหน้าที่สถานีและกองพิสูจน์หลักฐานรวมถึงแพทย์เวชนิติเวชจากโรงพยาบาลภูมิพลและอาสาสมัครจากมูลนิธิรวมกันอยู่ ที่เกิดเหตุบนถนนพหลโยธินขาเข้าพบศพนายนิธิทิพเทพอายุ ยี่สิบห้า ปีที่อยู่ สอง สิบสอง สิบ ถนนพหลโยธินแขวงอนุสาวรีย์เขตบางเขนกรุงเทพมหานครซึ่งตามการสอบสวนพบว่านายนิธิเป็นผู้ที่มีปัญหาสุขภาพจิตมานานโดยมีอาการหูแว่วเหมือนได้ยินเสียงคนพูด แม่ของเขาได้เปิดเผยว่าลูกของเธอมีประวัติการรักษาที่โรงพยาบาลภูมิพลและในขณะนี้ก็กำลังพักอาศัยอยู่ที่บ้านใกล้เคียง นายนิธิถูกพบเสียชีวิตที่สถานีรถไฟฟ้าโดยศพพบในสภาพศพนอนหงายจมกองเลือดสวมเสื้อยืดแขนสั้นสีน้ำเงินและกางเกงขาสั้นสีดำโดยมีบาดแผลศีรษะแตกและร่างกายขาดหักสถานที่เกิดเหตุได้รับการปิดกั้นและกำลังมีการสอบสวนเพิ่มเติมในขณะนี้ นายร้อยตำรวจอาสาสมัครสอบสวนรุดไปตรวจสอบพร้อมเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานโดยที่มูลนิธิรวมกันอยู่ก็ได้เข้ามาให้การสนับสนุนเสริมสร้างให้กับความเจ็บปวดและความทุกข์ใจของครอบครัวในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ นับเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ครอบครัวและชุมชนรอบตัวตกใจและเสียใจอย่างยิ่งและเป็นการเตือนภัยที่เกิดขึ้นบนรถไฟฟ้าที่ต้องระวังและระมัดระวังในการใช้งานอีกครั้ง